สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็อยู่ย่านนักท่องเที่ยว ที่เมือง ซาปาประเทศเวียดนามครับนี้เรียกมอเตอร์ไซค์ไปที่ เจอเหมยนะครับหรือว่าตลาดใหม่นะครับเริ่มตลาดเก่าเขาอยู่ย่านแถวย่านท่องเที่ยวครับตอนนี้เขา ย้ายมาแล้วย้ายไปแล้วนะครับ ค่ารถก็ 20,000 นะ 20,000 ตอนเช้าเลยครับอากาศ นู่นครับโบสถ์เมืองซาปาฮะ มีชาวเขามาขายของให้นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยตรงนี้นะครับตรงที่ใกล้ๆท่ารถเมล์ไปเมืองลาวกายนะครับมีตรงนี้จะมีท่ารถเมล์ ราคา 28,000 นะครับ 28,000 หรือ 30,000 นะ จะมีของมาขายเยอะเลยนะครับ ของ พื้นเมืองนะครับไฟต้นกล้วยไม้อะไรต่ออะไรนะครับข้าวหลาม ไม่เรียกเกิมลาม มาขายก็ เที่ยวเวียดนามเวียดนามเศรษฐกิจดีครับ ก็ท่องเที่ยวมาเยอะมากนะรถจอดกันเต็มเลยครับ เราก็มาเที่ยวกันวันนี้เช้าวันเสาร์นะครับ โอ้ควัน พุ่งเลยครับ อันนี้ขายเฝอขายอะไรกันครับ ที่เห็นเป็นควันไม่ใช่ควันนะครับเป็นไอน้ำ โอ้มีรถติดนะฮะ แต่มอเตอร์ไซค์ก็ผ่านไม่ได้ครับ นี่เป็นถนนเส้นในนะครับที่วิ่งออกจากนอกเมืองวิ่ง ถ้าเข้าเมืองเส้นเลียบทะเลสาบ น่าจะเลี้ยวซ้ายทางนี้ ถึงหน้าตลาดนะครับ ตรงโซนนี้จะเป็นโซนมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ แล้วก็ ด้านนู้นก็เป็นตลาดนะครับ ก็ถึงแล้วครับ ตลาดใหม่ ซาปานะครับ เจอเหมยนะตลาดใหม่ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ